สวัสดีค่ะ พวกเราพนักงาน Restart Thailand นะคะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์บุญเกินค่ะ
ดิฉันนางสาวอริยาพรโพพัฒน์ค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะมีที่มาคือทางเกษตรกร มีการเพาะปลูกฟักทองนะคะ ในพื้นที่โล่งแจ้ง ซึ่งสามารถทำให้เพาะปลูกเพียง 1 รอบต่อครั้งในฤดูกาลเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะคะ แต่หากนำมาเพาะปลูกในโรงเรือนที่มีระบบ IoT ควบคุมนะคะ ก็จะสามารถทำให้เพาะปลูกได้สูงถึง 3 รอบต่อปีเลยค่ะ และเมล็ดพันธุ์นะคะที่ได้จากโรงเรือนนี้นะคะ ก็จะสามารถนำไปขอรับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ได้อีกด้วย ในส่วนของนวัตกรรมนะคะ จะประกอบไปด้วยโรงเรือนพร้อมระบบ IoT นะคะสำหรับควบคุมปัจจัยการเจริญเติบโตของต้นฟักทอง เพื่อนำไปสู่การที่เราจะนำผลผลิตนะคะ ไปขอรับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ค่ะ ทั้งนี้นะคะเรานะคะ พนักงาน Restart Thailand นะคะ ได้ทำการเขียนข้อเสนอและนำเสนอโครงการนะคะ เพื่อของงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA นะคะ ซึ่งได้รับงบประมาณมาอยู่ที่ 274,500 บาทเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการออกแบบแปลงปลูกในโรงเรือนของเรานะคะ ก็จะคำนวณจากความต้องการในปี 2565 นะคะ ซึ่งความต้องการของตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ 6,000 กิโลกรัมต่อสัปดาห์เลยค่ะ ซึ่ง 1 ลูกแม่พันธุ์นะคะ จะสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ได้สูงถึง 330 เมล็ดเลยค่ะ แล้วก็ใน 1 ต้นนะคะ เราจะเก็บลูกแม่พันธุ์ไว้เพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นนะคะ เพื่อความสมบูรณ์ที่สุดค่ะ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ เราจึงจะต้องปลูกฟักทองเนี่ยให้ได้อยู่ที่ 105 ลูกนะคะ ต่อปี เราจึงได้ออกแบบแปลงนะคะ ให้สามารถที่จะปลูกฟักทองเนี่ยได้อยู่ที่ 100 ต้นเลยค่ะ ต่อแปลง ซึ่ง 1 โรงเรือนของเรานะคะ ก็จะสามารถปลูกฟักทองนะคะ ได้อยู่ที่ 200 ต้นเลยค่ะ ต่อรอบ แล้วก็ตอนนี้นะคะโรงเรือนของเราเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ โดยจะมีการคลุมผ้าใบแล้วก็ติดตั้งระบบ IoT นะคะ เพิ่มเติมเข้ามาด้วย โดยที่เราได้ออกแบบนะคะ ให้ควบคุมและรักษาสมดุลนะคะ ของการปลูกฟักทองให้ได้มาตรฐานค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ระบบให้น้ำเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน แล้วก็ระบบให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะคะ รวมไปถึงในส่วนของเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ แล้วก็ระบบแสงนะคะ ที่จะปิดเปิดไฟในโรงเรือน ซึ่งจะทำให้เราสามารถปลูกฟักทองได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของชุมชนนะคะ ดิฉันนางสาวชยาภาธรรมรัตน์ค่ะ ประธานสหกรณ์การเกษตร900,000จำกัด ประธานผักปลอดภัยลำหนองประธานแปลงใหญ่ค่ะ ผักปลอดภัยลำหนองแสนนะคะอำเภอหนองกุงศรี มีสมาชิกกลุ่มทั้งหมด 103 รายค่ะ พื้นที่โดยรวมที่เข้าร่วมโครงการกลุ่มนะคะ ก็อยู่ 140 ไร่ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นนาข้าว 105 ไร่นะคะไม้ผลอยู่ที่ 185 ไร่ค่ะ แล้วก็พืชผักจะอยู่ที่ 52 ไร่ กลุ่มเราก็จดจัดตั้งกันมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ แล้วก็สามารถส่งฟักทองให้กับ Modern Trade ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะ มาถึงเวลานี้เราก็คงต้องขอบคุณนะคะ บริษัทปตท.ที่เชื่อมโยงเครือข่ายอะค่ะ ไปยัง NIA นะคะ ที่ได้นวัตกรรมเข้ามาค่ะ รวมถึงการตลาดค่ะ แล้วก็โครงการชุมชนยิ้มได้นะคะ ที่แก้ไขปัญหาการระบายสินค้าในช่วงโควิดเนี่ยค่ะ พอมีโครงการดีๆนี้เกิดขึ้นมานะคะ ผลผลิตทางการเกษตรเราสามารถกระจายด้วยตลาดออนไลน์ค่ะ ไปสู่ชุมชนคนทั้งประเทศนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ
บ๊ายบาย